คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่านครวัดอันยิ่งใหญ่ ยืนหยัดอยู่ได้อย่างไร เคล็ดลับอยู่ที่ระบบน้ำอัจฉริยะครับ วิศวกรรมชลประทานที่ล้ำสมัยกว่าพันปีที่แล้ว ขอมโบราณไม่ได้พึ่งเพียงแม่น้ำ พวกเขาสร้างบาราย อ่างเก็บน้ำขนาดมหึมา บางแห่งใหญ่กว่าสนามฟุตบอลหลายสิบสนาม เชื่อมต่อด้วยคลองที่สลับซับซ้อน ระบบนี้ไม่ได้มีไว้แค่การเกษตร แต่ยังควบคุมน้ำท่วม ป้องกันเมือง และเป็นเส้นทางคมนาคมด้วย ที่น่าทึ่งคือการคำนวณความลาดชันที่แม่นยำด้วยเทคโนโลยีที่เรียบง่ายทำให้ระบบไหลเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบน้ำนี้เองที่หล่อเลี้ยงอาณาจักรขอมให้รุ่งเรือง เป็นรากฐานของความมั่งคั่ง และการขยายตัวของอารยธรรม หากปราศจากระบบน้ำที่ชาญฉลาดนี้ นครวัดคงไม่สามารถยืนหยัดอย่างสง่างามมาจนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวของนครวัดยังมีอีกมาก รอให้เราค้นพบ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ